โอ๊ยโทรไปเมาสักหน่อยสิไม่ไหวละ เอ้ยแก มีเรื่องจะเมา คือแบบไม่ไหวแล้วทุกวันนี้คือแบบแต่ละมื้อแต่ละ day วันละ สิบแปด ล้านพันล้านเรื่อง เนื่องด้วยดิฉันเนี่ยนะคะทำรายการอาหาร Food Diary เกี่ยวกับแอดมินโนทำไมเราไม่ที่ทำงานหลายที่ทำรายการอาหารเป็นคนกินทุกอย่างอะเนาะเขาบอกให้ฉันนะแก หาร้านอาหารให้หน่อยช่วงเทศกาลอยากจะไปถล่มไปกินไปอิส ไปดื่มไป drink ซึ่งเขาหาที่กันอยู่ หาไม่ได้ที่แบบว่าได้คนประมาณแบบทางออฟฟิศใช่ไหมประมาณแบบ สิบห้า ยี่สิบ คน อยากได้ทุกอย่าง หนึ่งดนตรีสด สอง อยากได้อาหารที่อร่อย สาม ต้องมีอาหารไทยด้วยอาหารฝรั่งรวมกัน สี่ เครื่องดื่มทำไมต้องมีทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เซ็นเซอร์แล้วสามารถไปแบบว่าหากันได้นะ ว่าพิมพ์ว่าอะไรไม่บอกนะคะ มินก็เลยทำการ มีอยู่ร้านหนึ่งน่าสนใจมาก The Factory Corner นี่เองค่ะ เขามีเครื่องดื่ม เจ็ดร้อย กว่าชนิด แล้วก็มีอาหารมากมาย รวมไปถึงมีเชฟ ชื่อดัง ไปกันเลยดีกว่าไหมไปดูกันเลยไหมไปดูกันเลย คือข้าวซอยที่แบบว่ามากับขาหมูเยอรมันใหญ่ๆขนาดนี้ เนื้อหมูหุ้มพำอันนี้เนี่ยเราต้องรอให้มันดับก่อนไหมคะถึงทานได้ อ๋อโอเคค่ะ ร้าน The Factory Corner นะคะ อยู่แถวย่านพรานนกตัดใหม่นะ อยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย รูปเชฟฟ้าแบบหราขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องแบบไปขอไปถามเชฟซะแล้วว่าเมนูเด็ดที่แบบจะให้พวกเราหรือพวกฉันพวกเธอทุกคนได้ทานกันเนี่ย คือเมนูอะไร
เชฟฟ้านะคะเป็น head chef ประจำร้าน The Factory Corner นะคะ
เชฟเนี่ยมาเป็น Head Chef ที่ The Factory Corner ได้ยังไงคะ
ก็อย่างแรกเลยเรามีใจรักในการทำอาหารนะคะ ก็คือชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีทางเจ้าของร้านพี่ปอค่ะ ก็คือเชิญชวนมาช่วยกันทำมีคนที่ชอบทำร้านอาหารกับคนที่ชอบทำอาหารมาจอยกัน
พี่ปอค่ะ อืมเชฟฟ้าเนี่ยจริงๆได้รับรางวัลมาหลายเวทีแล้วใช่ไหมคะเชฟมีรางวัลอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ล่าสุดจะได้ สาม เหรียญทองค่ะ ก็คือไปแข่งขันที่ปูซานประเทศเกาหลีด้วยแล้วก็ในประเทศไทยจะมี
ว้าว อ่า
สอง รายการก็คือแมคโครโฮริกาปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนี้เลย
มินอยากให้เชฟพูดถึง สอง เมนูแรกก่อนที่เชฟบอกว่าประยุกต์มาจากการแข่งขันค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะเชฟ
เมนูแรกก็คือจะเป็นหมูปิ้งย่าง สี่รสชาติใช่ค่ะก็คือจะเอาซอสนะคะที่ชนะการแข่งขันทั้งทั้งในและต่างประเทศมาประยุกต์เป็นเมนูนี้ใช่ใช่
นี่เลยอืม อ่าและเมนูนี้ล่ะคะเชฟ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คืออันนี้ก็เมนูเพิ่งได้แชมป์มาเลย ก็คือจะเป็นเมนูแกงคั่วเนื้อออสเตรเลียย่างค่ะ
ว้าว
แล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะมีความหอมของเออใบชะพูอ่อนๆ
อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็มีเนื้อย่างค่ะ ย่างมาแบบพอดีก็คือจะมีความนุ่มแล้วก็จุยซี่อยู่
แต่นอกจากนั้นค่ะทุกคนที่ The Factory Corner นะคะ ยังมีเมนูที่น่าทานอีกหลากหลายเมนูเลย เชฟฟ้าสามารถแนะนำได้เลยค่ะว่ามาที่นี่ควรสั่งเมนูไหนบ้างคะ
อันดับแรกเลยคือห้ามพลาดเลย เป็นเมนูขาหมูภูเขาไฟค่ะ ก็คือถ้าใครสั่งค่ะที่ร้านน้องพนักงานก็คือจะมาจุดไฟให้ที่โต๊ะเลย ก็เป็นคอนเซปต์ขาหมูภูเขาไฟค่ะ แล้วก็ ช่วงเดือนธันวานะคะ ถ้าใครสั่งเมนูนี้
อืม
เราก็จะมีเมนูยำดอกดาหลา add on ให้ด้วยค่ะ ในช่วงเดือนธันวาค่ะ
อืม
เราก็จะมีคอนเซปต์เมนูใหม่ก็คือเป็นเหนือจรดใต้ค่ะ ก็คือ
อ่าเหนือจรดใต้
จะใช้วัตถุดิบของทั้งภาคเหนือแล้วก็ใต้มาทำเป็นเมนูค่ะ
อื
ก็คืออันนี้ค่ะจะเป็นขาหมูซอสข้าวซอย
มค่ะ สุด
คอกับแก้มค่ะ ก็จะเป็นเมี่ยงข้าวตังค่ะยำผักกูดค่ะ อันนี้
ชอบมาก
เปรี้ยวเผ็ดพอดีกลมกล่อมต่อมาก็เป็นผักกูดผัดกะปิเหมือนกันค่ะ
อ่า
อันนี้จะมีความหอมกะปินิดๆ ใบเหลียงผัดวุ้นเส้นใส่กระเทียมโทนด้วย กระเทียมโทนจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานค่ะ
อ่า
จะตัดความมันของใบเหลียงแล้วก็ไข่ด้วย อันนี้เป็น
เชฟ
signature อีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวไฮไลท์ของช่วงเมนูใหม่ของเราเลย
นี่
ก็คือจะเป็นดอกดาหลา
ค่ะ
คือ
อืม
อันนี้ค่ะเป็นผักพื้นบ้านของภาคใต้ที่ปลูกในจังหวัด สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วก็มีสรรพคุณทางยา หาทานได้ยาก ถ้าอยากจะทานต้องมาทานที่
จริง
The Factory Corner เท่านั้นนะคะ
เวลาเลือกใช้วัตถุดิบในการมาทำอาหารเนี่ยมีวิธีการเลือกยังไงคะเชฟ
อย่างแรกก็คือจะต้องสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัย อย่างที่ร้านเราก็จะเลือกใช้ของ
อืม
ซี พี ค่ะเป็นหลักก็คือจะมีใช้เป็นเออสันคอหมูชีวา แล้วก็จะมีใช้เป็นขาหมูเยอรมันของทาง
โอ้โห
ซี พี ค่ะ ควบคุมคุณภาพได้แบบคงที่สม่ำเสมอดี
อืม เนี่ยนะคะเชฟจริงๆเนี่ยมิ้นมามองหาร้านที่แบบจะกินเลี้ยงช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลสำคัญเนี่ยบอกเลยว่า The Factory Corner คือใช่แล้วค่ะมินจะเลือกร้านนี้แน่นอนเพราะว่ามินทราบมาด้วยว่ามีเล่นดนตรีสดด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่ค่ะ เป็นดนตรีสดเลยตั้งแต่เออสองทุ่มยาวไปถึงเที่ยงคืนเลย
อืม แอบเห็นที่มุมเครื่องดื่มมันยังไงคะทำไมแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ใช่ค่ะทางร้านเราอะค่ะมีเบียร์คราฟต์มากกว่าสิบเจ็ด
อืม
tap เลย แล้วก็จะมีเบียร์คราฟต์แล้วก็ทั้งไทยและเทศนะคะมากกว่า เจ็ดร้อย ฉลากเลย ใครเป็นสายคอเบียร์ค่ะ ก็จะต้องมาที่นี่
จะบอกว่าที่มินเลือกร้านนี้เนี่ยมินต้องมาชิมก่อนไงก่อนที่จะพาเพื่อนๆที่ทำงานนะคะมาแบบปาร์ตี้ที่นี่ช่วงปีใหม่นะคะพร้อม eat eat แล้วนะคะทุกคนแต่ก่อนที่จะแบบไปเริ่มจริงๆเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเข้ามาจุดไฟกันดีกว่าค่ะ อันนี้เนี่ยเราต้องรอให้มันดับก่อนไหมคะถึงทานได้อ๋อโอเคค่ะจริงๆเนี่ยใครจะมา Happy Birthday เพื่อเราเปลี่ยนแนวใหม่แบบสับได้เลยค่ะเลิกค่ะใช้เค้กใช้ขาหมูเยอรมันอันนี้แทนได้เลยแบบ Happy Birthday ได้เลยนะคะทุกคน เมนูแรกกันเลยกับหมูย่างสี่รสชาติค่ะที่เชฟฟ้าบอกว่าได้มีการประยุกต์นะคะจากการไปประกวดมานี่เอง เนื้อหมูชุ่มฉ่ำหอมเข้มข้นมากค่ะชิ้นต่อไปบ้างดีกว่านี่ แน่นๆเต็มคำมีความแบบว่าชุ่มฉ่ำของทั้งเนื้อซอสแล้วก็มันนะคะที่แบบว่าเข้ากันอย่างลงตัวรู้แล้วว่าทำไมอร่อยขนาดนี้ทุกคนเพราะว่าแบบใช้หมูชีวานี่เองในส่วนของสันคอนะคะจะมีความหอมนุ่มฉ่ำมากกว่าหมูทั่วไปค่ะเพราะว่าเขาถูกเลี้ยงด้วย superfood อย่างพวก flaxseed หรือว่าสาหร่ายทะเลลึกนะคะทุกคนทำเมนูไหนก็อร่อยเมนูนี้คืออร่อยสุดๆนุ่มหอมฉ่ำจริงๆค่ะ และในส่วนของเมนูถัดไป แกงคั่วเนื้อออสเตรเลียยอดมะพร้าวอ่อนนี่เองค่ะ เนื้อเนี่ยเป็นแบบ medium medium นี้นะคะทุกคน combination ที่แบบว่าสุดยอดมาก คือเป็นแบบว่ามีความตะวันตก western คือเอาเนื้อออสเตรเลียมาใช่ไหมคะ ร่วมกับตัวแกงใต้คือแกงคั่วนี่เองค่ะทุกคนดูสิ อ๋อร้อนค่ะยังไม่ได้อ๋อไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น มันมีความเข้มข้นของแกงตัวกะทิทำมาได้ดีมากค่ะ แล้วเนื้อดีมาก ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแกงคั่วแบบไทยๆทางภาคใต้เนี่ยจะเข้ากับเนื้อออสเตรเลียได้ขนาดนี้มาคอนเซปต์ของเราคือเหนือจรดใต้ใช่ไหมคะ เราเริ่มจากทางภาคใต้ก่อนเป็นตัวแกงคั่วไปแล้วเดี๋ยวเราจะแบบใต้ให้สุดแล้วค่อยขึ้นเหนือทีเดียว ต่อกันเลยค่ะกับตัวนี้เลยค่ะนี่ยำดอกดาหลานะคะทุกคนจะบอกว่าในหนึ่งคำเนี่ยสามารถกินได้ทั้งแบบตัวหมูสับดอกดาหลากุ้งตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีถั่วลิสงต้นหอมคือแบบโหจัดเต็มมากอะทุกคน เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่มินชอบมากๆวุ้นเส้นผัดใบเหลียงนะคะใส่กระเทียมโทนด้วยเฮ้ยกระเทียมโทนคือหอมมาก กระเทียมโทนเนี่ยเขาช่วยชูรสชาติของตัวใบเหลียงมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเขาจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็มีความแบบกลมกล่อมใบเหลียงคือสดมากเมนูถัดไปตัวนี้เลยเมื่อกี้เชฟก็พูดแล้วว่ามินต้องลองทานผักกูดผัดกะปิกุ้งหมูสับค่ะผักกูดเราชอบเจอในรูปแบบของยำจะส่วนใหญ่แต่ที่เนี่ยนำมาทำในแบบผัดกับกะปิแบบนี้ด้วยค่ะอืมหอมกะปิข้าวสวยต้องเข้าอร่อยมาก ไปกันต่อกับอีกหนึ่งเมนูนะคะยำผักกูดมาแล้วฉันไปร้านไหนฉันจะไปถามตลอดว่ามียำผักกูดไหมคะมีผักกูดไหมคะซึ่งไม่ค่อยมีแต่ที่นี่มีค่ะมาชิมกันเลยแล้วก็ดูสิทุกคนยำผักกูดเนี่ยจะเหมาะกับสายรักสุขภาพเช่นเดียวกันนะก็สามารถทานได้ใครที่ชอบแบบว่าอยากจะแบบลดน้ำหนักหรือว่าชอบทานอะไรที่แบบมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะผักกูดก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มิ้นบอกได้เลยว่าดีมากๆเป็นจังจบภาคใต้ไปแล้วไปต่ออันไหนดีเจ้าต่อภาคเหนือเลยกับเจ้าเมี่ยงข้าวตังใบชะพูเจ้าค่ะใครที่มาที่ The Factory Corner แล้วอยากหาแบบกับแกล้มทานกับเครื่องดื่มที่ไม่บอกว่าเครื่องดื่มอะไร <laughs> มันจะได้ความรู้สึกแบบแบบใหม่แบบสับไม่เคยนึกเหมือนกันว่าข้าวตังสามารถนำมาทำเป็นแบบเป็นเมี่ยงได้อะขาหมูเยอรมันข้าวซอยในอีกห้า สี่ สาม สองราดเลยไหมคะโอ้ยเมนูนี้สุดอะคือข้าวซอยที่แบบว่ามากับขาหมูเยอรมันใหญ่ๆขนาดนี้มิ้นบอกเลยว่าเป็น signature แน่นอนไม่เคยเห็นที่ไหนทำแบบนี้นะคะแกขาหมูใหญ่ไม่ไหว เสียงสูงแล้วเนี่ยถ้าใครพาแฟนนะคะพาคุณพ่อมาให้คุณพ่อกับแฟนหั่นนะคะอย่าให้ตัวเองหั่นค่ะ <laughs> skill การหั่นได้ประมาณนี้ น้ำเข้มข้นข้าวซอยเต็มๆมากับขาหมูเยอรมันที่เนื้อนุ่มสุดปังอลังการงานสร้าง แต่ยังไม่หมดเท่านี้เมนูนี้เลยค่ะขาหมูเยอรมันภูเขาไฟนะคะถ้าเมื่อกี้ใครดูไม่ทันว่ามันเหมือน Happy Birthday เหมือนภูเขาไฟยังไงย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะทุกคนทุกคนแบบไม่ไม่ย้อนแล้วจะดูตอนกินแล้วสั่งเซตนี้ก็จะได้เป็นเฟรนช์ฟรายหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของยำดอกดาหลาแล้วก็ผักดองแล้วก็น้ำจิ้มแบบนี้ด้วยนะทุกคนสามารถไปดูการทอดได้ตอนนี้เลยค่ะ อวบๆแน่นๆอะไรขนาดนี้เพราะว่าขาหมูที่เนี่ยเนี่ยใช้ขาหมูจาก ซี พี นี่เองค่ะทุกคนสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานระดับโลกแน่นอนแล้วเนื้อมันก็อร่อยขนาดนี้ อันนี้ทุเรียนลูกนี้ยังไม่ใช่ล้อเล่นเลย <laughs> จะบอกว่าหลากหลายเมนูที่มันแสนอร่อยขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าใช้วัตถุดิบเกรดดีคุณภาพเลิศจาก ซี พี ของเราทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะทุกคน
ในช่วงเดือนธันวาเป็นต้นไปนะคะ ก็คือถ้าใครนะคะไปไม่ได้ไปเที่ยวปีใหม่ที่ไหนนะคะแล้วก็อยู่กรุงเทพอะค่ะ
อืม
ทางร้านเรามีคอนเซปต์เอออาหารเหนือจรดใต้ให้ด้วยแวะที่ร้าน
อ่า
The Factory Corner ก็ได้ค่ะ เรามีอาหารหลากหลายเมนูให้เลือก
อื
หรือว่าใคร
ม
อยากเปลี่ยนบรรยากาศไปทาน western ทางร้านก็มีให้เลือกเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่
ซึ่งสามารถไปติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะต่างๆ ได้ทาง Facebook ของ The Factory Corner เลยใช่ไหมคะเชฟ
ได้เลยค่ะ สามารถเอ่อทักไปจองหรืออะไรก็ได้ที่เพจอะไรเลย
อ่า เป็นไงคะร้านนี้ The Factory Corner ถูกใจทุกคนกันไหมอะถูกใจทุกคนแน่นอน มินจองเรียบร้อยแล้ว สิ้นปีนี้เจอกันค่ะ Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ